มีความคืบหน้าจากการขยายผลคดีหมูเถื่อนนะคะไปสู่ขบวนการลักลอบค้าซากสัตว์โดยเฉพาะชิ้นส่วนไก่แล้วก็ไปจีนค่ะล่าสุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็ขอหมายจับศาล 4 หมายด้วยกัน ก่อนที่จะเปิดปฏิบัติการตรวจค้นพื้นที่ 5 จุดนะคะและหนึ่งในนั้นค่ะก็เป็นบ้านพักของตัวการใหญ่ที่ชื่อว่าเฮียก้าวนะคะซึ่งก็ถูกออกหมายจับพร้อมกับลูกชายแล้วก็พบว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วนะ
ครับ
อยู่ต่างประเทศค่ะขณะที่การตรวจสอบเอกสารหลักฐานก็พบว่ามีภาพค่ะที่เจ้าตัวเนี่ยไปถ่ายภาพคู่กับคนดังทั้งในแวดวงนักการเมืองด้วยเขาบอกว่ามีสีกากีด้วยแวดวงตำรวจแล้วก็มีสีเขียวด้วยก็อาจจะเป็นแวดวงทหารนั่นเอง
อืม อ่ะ คือหมดเลยนะทั้งนักการเมืองตำรวจทหาร
ค่ะ ค่ะ
คือเขาออกมาเหมือนกับคล้ายๆกับเอาออกมา
ค่ะ
ในการสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเขาถูกไหมมีแบ็คนะหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
น่าเชื่อถือ ค่ะ ใช่ นะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะทางพนักงานสอบสวน DSI ก็นำหมายค้นแล้วก็หมายจับนะคะเข้าไปตรวจค้นบริษัท Golden Shower Trading จำกัดค่ะหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย 5 จุด ซึ่งก็เป็นตึกแถวค่ะตั้งอยู่ที่เลขที่ 981/101-102 แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนค่ะเปิดเป็นบริษัทนิติบุคคลผลิตผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วก็เป็นบ้านพักของนายหลี่เซิ่งเจียวหรือว่าเฮียก้าวนั่นเองนายกสมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชียเพื่อตรวจหาพยานหลักฐานสำคัญนะคะคือที่พบเนี่ยเขาไปพบเพียงแค่ภรรยาของเฮียก้าวที่เป็นคนนำเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจค้นค่ะ
ไปดู 4 หมายที่ก่อนจะเข้าตรวจค้นเนี่ยพนักงานสอบสวนของ DSI รวบรวมหลักฐานขอศาลครับออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง 4 หมายด้วยกันในความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพรบศุลกากรพรบปศุสัตว์รวมถึงอั้งยี่ซ่องโจรและฟอกเงินประกอบด้วยนายหลี่เซิ่งเจียวหรือว่าเฮียก้าวนายหยางยาซุงนายกรินบุตรชายของนายหลี่และนางสาวนวพรเชาวัยฝ่ายบริหารจัดการด้านบัญชีของนายหลี่ซึ่งจากการตรวจค้นบ้านพักไม่พบทั้งเฮียก้าวแล้วก็ลูกชายอย่างที่เชอรี่บอกไปเนี่ยนะครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะอยู่ต่างประเทศแล้วโดยพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อนก็บอกนะครับว่าจากการสอบถามคุยกับคนในบ้านเนี่ยบอกทั้งคู่อยู่ต่างประเทศนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเอกสารหลักฐานที่ยึดได้ภายในบ้านพักกับก็จะมีการนำไปขยายผลเพื่อติดตามตัวการใหญ่ต่อไป
ได้มีการออก หมายจับนะครับของ ผู้ต้องหา จำนวน 4 คนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการนำเนื้อสัตว์เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ในจำนวน 4 คนนี้ครับที่เราออกหมายจับนะครับ ผู้ต้องหาทั้ง2รายคือ เฮียก้าวและลูกชายนะครับมีที่พำนักอยู่ที่นี่นะครับเราจึงได้ออกมานะครับ ตามจับตามหมายจับนะครับ วันนี้ปรากฏว่าทั้งสองรายนะครับไม่ได้อยู่ที่บ้านดังกล่าวนะครับ จากการสืบสวนพบว่าทั้งสองรายยังอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ที่เราสอบถามคนในบ้านแล้วครับว่าออกไปต่างประเทศนะครับ ก็ จะได้ดำเนินการวันนี้เราเข้ามาตรวจค้น และจับกุมนะครับ ตอนนี้ระหว่างรวบรวมเอกสารที่ ยึดได้จากที่นี่นะครับ เพื่อ ขยายผล หาผู้ที่บงการที่แท้จริงต่อไปครับ
จากการตรวจค้นวันนี้พบหลักฐานเอกสารอะไรสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อคดีบ้างไหมครับ
ก็พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการที่ นำชิ้นส่วนไก่ออกไปที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดนะครับที่พอสมควรนะครับที่จะ สาวถึงกลุ่มผู้ที่กระทำผิด ร่วมในคดีนี้ ต่อไปครับ
ทีนี้จากการตรวจค้นภายในบ้านพักของเฮียก้าวเนี่ยนะคะเขาก็ไปพบหลักฐานอะไรต่างๆมากมายค่ะ อย่างเช่น ภาพนี้แหละค่ะนะคะก็เป็นภาพถ่ายที่เจ้าตัวเนี่ย เคยถ่ายภาพร่วมกับข้าราชการหลากหลายหน่วยงานทีเดียวนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงและก็นักการเมืองชื่อดังอีกทั้งยังเคยได้รับโล่เกียรติยศจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะเป็นผู้ให้การสนับสนุนในการปรับปรุงห้องประชุมอเนกประสงค์ของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ด้วยนะคะ ส่วนจุดอื่นๆที่เข้าตรวจค้นอีก 4 จุดเนี่ยเป็นบริษัทชิปปิ้งเอกชนและก็ห้องเย็นค่ะ การเข้าไปตรวจค้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจยึดพยานหลักฐานสำคัญ แล้วก็พยานวัตถุต่างๆ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวส่งให้มาณขณะนี้เขาบอกว่า เฮียก้าวเนี่ยเป็นถึงนายกสมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชียเนื่องกับหมายความว่าเป็นตัวการสำคัญในขบวนการเครือข่ายดังกล่าว และจากการตรวจสอบประวัติส่วนตัวนะ พบว่าเป็นน้องชายต่างมารดาของนักการเมืองดังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นถึงอดีตรัฐมนตรีช่วยด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเฮียก้าวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะ อยู่ที่ต่างประเทศเป็นคนจีน สัญชาติจีน มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมือง
ครับ
หรือแวดวงศรีกากี แวดวงทหารหรือไม่ เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ทาง DSI ก็ให้ข้อมูลนะคะ